งัดลงไปเลย ตั้งขึ้น ดูฟันหวีผมนะ ดูนะครับ ดูไปด้วยนะ 1 ครั้ง เห็นไหม 2ไล่ขึ้นนิดนึงครับเนี่ยทีละนิด 3เห็นกรอบทรงหรือยังทีนี้ เห็นกรอบไหม และทีนี้ตรงนี้ทำไง เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บให้บาง เห็นไหม ไล่ด้วยปลายหวีก็ได้ แต่การใช้พุงปัตเตอร์เลียนต้องใช้ ให้อยู่ในหวีนะ ให้กินในหวีแค่นั้นเอง อย่าให้กินนอกหวี กินผมนอกหวีไม่ได้ นะแค่นี้ เสร็จแล้ว เห็นแล้ว เห็นไหม ประมาณนี้ ซ้อมบนหูถูกไหม 2 ตักแล้วก็เอียงออก ยกขึ้น เพื่อไม่ให้ผมมีขอบ ค่อยๆแต่งนิดเดียว สองแล้วนะ เห็นยัง 3 ทีนี้ ตักลงครับ เห็นไหม งัดออกนะ เต้ดูนะเต้ เต้ชอบเอาหวีไปทับผม มันไม่ออกนะอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหม งัดฟันหวีออก ปลายหวีวัดฐาน ฟันหวีเอียงออกมาครับ เห็นไหม หลังจากนั้นเก็บรายละเอียดขึ้นไปหาเชื่อมกันด้านบนครับ ค่อยๆไล่ เห็นไหม เก็บด้านข้าง แต่เอาหวีกันปัตเตอร์เลียนไม่ให้กินเนื้อผมข้างใน เพื่อให้เหลือทรง นะครับ ไม่นั้นมันจะหมดทรงทันที แล้วค่อยเก็บหลังเชื่อมเลย เห็นไหม ตามละ จุดที่4นะครับ ด้านหลังความสูงอยู่ไหน ติ่งหูใช่ไหม นะครับ ยกขึ้นนิดนึงนะครับ งัดขึ้นไป ดูฟันหวีผมนะ ยังออก งัด เห็นยังกรอบ เห็นไหม
อืม
พอดีเป๊ะไหม หน้าหวีพอดีเห็นไหม แต่เราต้อง งัดฟันหวีออก ไม่ใช่จมอย่างนี้นะ จมอย่างนี้สูงได้ ยกเข้าไปครับ เห็นไหม มาเชื่อมกัน แล้วค่อยเก็บรายละเอียดทั้งหมด ยกเชื่อมนี้ มุมเชื่อม เห็นไหม มันจะเป็นตัวยูครับ มุมเข้ามา ดูแล้วง่ายนะ <laughs> ต่อเนื่องนะครับ เชื่อมมาถึงนี่เลย สุดฟันหวีเช่นเดิมครับ งัดขึ้นสะบัด งัดขึ้น สะบัดขึ้นไป สะบัดขึ้นไป ไล่กันมาพอดี งัดขึ้นไป หวีกับปัตเตอร์เลียนต้องสัมพันธ์กันนะครับ งัดออก อย่ากดปัตเตอร์เลียนใส่หวีนะ กดเข้าไปอย่างเงี้ย บุ๋มเข้าไปนี่จบเลยนะครับ ไม่ได้ทรงนี้แน่ๆ นะ สวยอย่างข้างหลัง งาม จุดที่เท่าไหร่ทีนี้ 5
ห้าใช่ค่ะ
นะ
เนี่ยที่เต้ถามตะกี้
ตัก แล้วก็ เอียง นะ จุดนี้ไปชอบพลาดจุดที่3กับจุดที่5บุ๋มเข้าไปไปบอกมันตัดผมไม่ติดอาจารย์ไปก็เลยทำงี้เลย สูงเลย งัดออกเห็นไหมครับนิดเดียว เชื่อมละ เนี่ยไล่ขึ้นมาเอียง ต่อขึ้นมาเรื่อยๆครับเชื่อมจุดที่5นะ ให้ดูกรอบทรงด้านบน เก็บด้านล่างทีหลัง จุดที่6เหมือนเดิม1 2 3นิดนึงเห็นไหม แล้วค่อยมาเก็บด้านล่าง ระวังอย่าให้ตกหวี ตกหวีเมื่อไหร่ก็ขาวเมื่อนั้น นะ จุดที่7อยู่ไหนครับจอน
อันนี้สำคัญ
นะ ปลายหวีอยู่ไหนครับปลายหวีอยู่ด้านล่าง โคนหวีไปไหนครับโคนหวีนอนหรือยก
ยกขึ้น
45 องศา
ยกขึ้นมาตรงนี้ นะบิดไปนี่สังเกตมุมปัตเลียนผมนะเปลี่ยนมุมแล้วนะเต้นะ
ครับผม
จำได้นะครับรับทราบนะ ทำผิดมาอาจารย์ด่านี่ให้กลับไปอ่านข้อ1เลยนะจะบอกให้ เอายังกดนั้นนะ ฮะ เอาเปล่า รุ่นที่แล้วโดนไปหลายลังแล้วนะรุ่นที่แล้วถาม ไปดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อ ไปโดนไปกี่ลัง
อืม
เสร็จแล้ว คือการขึ้นกรอบทรงหลังจากนั้นเราก็จะกันด้วย ตัวเล็ก อยู่นะ วิธีกันขอบให้เขาส่งตัวนี้แรงมาก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเอาเต้เป็นหัวแบบตัวนี้ ได้ไหม
ได้แล้วครับใช้ได้
จัดวันนี้เลยไหม
ใช่ครับ
ครับ
ข้างบน
กันข้างบน
สายตา
นะครับ
ไม่แน่ใจอาครับวนๆกัน
สระอาสวยๆหน่อย แล้วก็ดันเข้าครับหน้าจร แต่งนิดเดียว ฟ้านบนหู คมมาก เหมือนมิดโกน เนี่ย ฟ้านกลับไปเชื่อม
ได้ยินเสียง
กันลงไป ตรง อันนี้เสร็จด้านหลังปล่อยเลยนะไม่ต้องไปกันนะ ไปเวียนหัวหมุนทีเดียว
สมุนไพร
กัน นะครับ ควานลงครับมุมนี้นะควานดึงลงดึงมุมเนี้ยให้โค้งลง อย่าให้มันซื่ออยู่แล้วก็ดันตรงนี้เข้าไป
ครับ
จะสวยไม่สวยอยู่ที่การกันเป็นหลักด้วยนะครับ เพราะเรากันไม่สวยกลับไปลูกค้าไปถึงบ้านนี่เขาก็เห็นในกระจกแล้วใช่ไหม ถูกป่ะเต้
ครับผม
ควานกลับครับ
หมดคุณทา
ควานต่อลงไป มันเข้าเนื้อไหมติดๆไหม ไม่นะ เสร็จแล้ว เห็นไหมตรงกลางอันนี้คือกรอบทรงทั้งหมดของรองทรงต่ำจอนบาง
นี่คือรองทรงต่ำใช่ไหมครับ
หลัง ใช่ครับหลังจากนั้นเราก็ลงมิโกแล้วก็ซอยด้านบนกัน กี่นาที